สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมพล MotoRival อีกเช่นเคย วันนี้ฮะจะขอมาพูดถึงแบรนด์เกี่ยวกับอะไหล่ชิ้นส่วนมอเตอร์ไซค์ซึ่งถือเป็นชิ้นส่วนสำคัญอย่างหนึ่งของเครื่องยนต์ที่ใช้สำหรับจุดระเบิดนั่นก็คือหัวเทียน แบรนด์หัวเทียน NGK ที่ถือเป็นแบรนด์ระดับโลก ล่าสุดครับเขาได้มีการเปลี่ยนชื่อ rename แบรนด์ใหม่แล้วเป็น Niterra สำหรับคนที่เล่นมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์ในสาย Modify คงจะรู้จักแบรนด์ NGK Spark Plug เป็นอย่างดี เป็นบริษัทผู้ผลิตหัวเทียนจากญี่ปุ่นที่ก่อตั้งขึ้นในปีคศหนึ่งเก้าสามหก และไม่นานมานี้ก็ได้มีการเปลี่ยนชื่อแบรนด์ใหม่เป็น Niterra เพื่อเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในรอบร้อยปี เป็นการปรับตัวให้เข้ากับยุคตลาดปัจจุบันที่คนใช้รถเครื่องยนต์สันดาปนั้นลดลง เนื่องจากเริ่มหันไปหาทิศทางของรถไฟฟ้ามากยิ่งขึ้น จึงทำให้ความต้องการในการใช้หัวเทียนลดลง บริษัทจึงได้วางแผนธุรกิจระยะยาวเพื่อที่จะลดการผลิตหัวเทียนลง มุ่งหน้าไปสู่ทิศทางการดำเนินธุรกิจใหม่ในอนาคต สำหรับคำว่า Niterra เป็นการนำภาษาลาตินสองคำครับ มารวมกัน ได้แก่คำว่า Niteo หมายถึงความรุ่งโรจน์สว่างไสว และคำว่า Terra หมายถึงโลก ซึ่งชื่อนี้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นจากกลุ่มบริษัทในการที่จะมีส่วนช่วยให้สภาพแวดล้อมของโลกดีขึ้น ทำให้โลกของเราเปล่งประกายได้อย่างแท้จริง และสำหรับในประเทศไทยก็ได้มีการเปลี่ยนชื่อด้วยเป็นสยาม Niterra แทนชื่อสยาม NGK Spark Plug ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองห้าหกหก เป็นต้นมาเพื่อส่งต่อการพัฒนาจากรุ่นสู่รุ่น และปูทางไปสู่อนาคตที่ยั่งยืนและมั่งคั่ง ขอมาพูดถึงหัวเทียน NGK ที่มีจำหน่ายในประเทศไทยหลักๆครับ จะมีด้วยกันอยู่ สี่ รุ่นก็คือ หนึ่ง NGK Nickel หัวเทียนมาตรฐานติดรถมาจากโรงงาน สอง NGK G Power Platinum Alloy หัวเทียนเข็มที่แกนกลางทำมาจากแร่ Platinum Alloy สาม NGK Iridium ไอ เอ็กซ์ สำหรับสาย Modify ที่ต้องการประสิทธิภาพการจุดระเบิดที่สูงขึ้น และ สี่ NGK Laser Iridium หัวเทียนมาตรฐานโรงงานผู้ผลิต โอ อี เอ็ม ที่มีอายุการใช้งานยาวนานถึง หนึ่งแสน กิโลเมตร สำหรับใครที่สนใจหัวเทียน NGK ครับ ก็สามารถติดต่อซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายหรือแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์กันทั้งหลาย สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมยังไงก็ขอฝากติดตามที่ Channel MotoRival ของเราไว้ด้วย วันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ